โควิดวันนี้ ไทยพบติดเชื้อเพิ่ม 11,975 ราย เสียชีวิตอีก 127 ราย สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยวันนี้ พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม 11,975 ราย แบ่งเป็นผู้ติดเชื้อใหม่ 11,883 ราย รวมยอดติดเชื้อสะสม 1,549,285 ราย เสียชีวิตเพิ่ม 127 ราย เสียชีวิตสะสม 16,143 ราย หายป่วยเพิ่ม 14,700 ราย ผู้ป่วยกำลังรักษาตัว 124,540 ราย